ทำไมต้องถวายดอกไม้บูชาพระ ก่อนจะเข้าใจต้องมาฟังเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในพระไตรปิฎกย้อนไปในอดีตในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์อื่นที่ไม่ใช่พระองค์ปัจจุบัน ในยุคนั้นมีชายหนุ่มอยู่คนหนึ่งทำอาชีพในการเก็บดอกบัวขาย ทีนี้เขาเก็บดอกบัวมาได้3ดอก จะเอาไปขายที่ตลาด เพื่อที่จะเอาทรัพย์มาเลี้ยงชีวิต ปรากฏว่าในขณะนั้นได้เดินไปเจอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง พระนามว่าพระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่พระองค์ปัจจุบันของเรานะ เป็นโลกในยุคอดีตที่ยาวนานมากๆ ชายหนุ่มคนนี้เห็นพระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเกิดจิตเลื่อมใส มีความคิดว่า ดอกไม้ของเราเนี่ยถ้าเราเอาไปขายได้ทรัพย์มา ก็ได้ไม่มาก คงจะสามารถเลี้ยงชีพไปได้แค่วันสองวันเท่านั้น แต่ถ้าเราเอาดอกไม้เนี่ยดอกบัวเนี่ยบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ บุญใหญ่จะเกิดขึ้นกับตัวเรา บุญจะเป็นกำลังติดตามตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ เขามีความคิดว่าบุญเนี่ยที่ได้เกิดขึ้นจากการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตที่เลื่อมใสเนี่ย คุ้มกว่าการที่เขาเอาดอกไม้ไปขายที่ตลาด ดังนี้แล้วจึงคิดว่า เราจะตัดความตระหนี่แล้วเราจะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ซัดดอกไม้นั้นเป็นอากาศ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านคงอยู่ห่าง เขาจึงซัดดอกไม้คือโยนดอกไม้นั้น เพื่อทำการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปในอากาศ ปรากฏว่าดอกบัวนั้นน่ะได้ลอยไป อยู่เบื้องบนพระเศียรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วไม่ตกลงมาด้วยในอากาศ จากนั้นดอกบัวนั้นได้ขยายเป็นดอกใหญ่เลย คล้ายๆเป็นฉัตร กางกั้นให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชายหนุ่มคนนั้นก็เกิดจิตเลื่อมใสมากๆเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ได้พยากรณ์ ให้มหาชนทั้งหลาย คือในตอนนั้นมีคนอยู่จำนวนมากเลย อยู่ในที่ประชุมนั้น จากนั้นพระปทุมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสพยากรณ์ผลแห่งบุญที่ชายหนุ่มได้ถวายดอกบัว3ดอกนั้นเนี่ยด้วยจิตที่เลื่อมใสแด่พระองค์ว่าเมื่อเวลาบุญส่งผลจะเป็นอย่างไร ท่านได้พยากรณ์ไว้ว่าชายหนุ่มคนนี้เมื่อละจากโลกไปแล้วหมดอายุขัยตอนที่เป็นมนุษย์แล้ว จะอยู่ในเทวโลกตลอด 30,000 กัป คือตลอดระยะเวลาที่โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายไป 30,000 ครั้ง คือยาวนานมากนะ อยู่ในเทวโลกเนี่ยยาวนาน เขาจะได้เป็นราชาของชาวสวรรค์ 30 ครั้ง แล้วท่านก็พรรณนาถึงว่าวิมานของเขาจะเป็นยังไง มีลักษณะคล้ายๆรูปดอกบัว แล้วใหญ่มาก คำว่าใหญ่มากนี่คือกว้างใหญ่เป็นระดับประเทศ เหมือนประเทศประเทศหนึ่งวิมานของเทพบุตรท่านเดียวนะ คือท่านเนี้ย แล้ววิมานของเขาเนี่ยจะเต็มไปด้วยดอกไม้ ในบุญเนี่ยนะ ถวายคือในตอนที่เป็นมนุษย์ถวายแค่3ดอก แต่ว่าทำเนี่ยด้วยความเลื่อมใสมากๆ เวลาบุญส่งผลมามัน เรียกว่าอจินไตยเป็นอจินไตย ท่านยังได้ตรัสพยากรณ์ว่าในภพสุดท้ายคือบุญเนี่ยนอกจากส่งผลให้เขาไปสู่เทวโลกแล้วเนี่ย ในภพชาติสุดท้าย เขาจะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในยุคของพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาที่บุญส่งผลก็เป็นไปตามคำพยากรณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชายหนุ่มคนนี้เมื่อละจากโลกไปแล้วก็ท่องเที่ยวอยู่ในสุคติภูมิ ตลอดกาลอันยาวนานที่ว่า 30,000 กัปเนี่ยเมื่อพ้นเนี่ยคือเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้มาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิถึง75 ครั้งพระเจ้าจักรพรรดิคือกษัตริย์หนึ่งพระองค์ปกครองโลกทั้งใบ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่โลกทั้งใบนะปกครองทวีปทั้ง4คือ ชมพูทวีปอุตรกุรุทวีปปุพพวิเทหะอปรโคยานคำว่าทวีปนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงเอเชีย ยุโรปแต่คือดวงดาวทั้งดวงดาวปกครอง ดวงดาวทั้ง4ว่าง่ายๆนะ เป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์โดยคณานับไม่ได้ก็หมายถึงว่าเมื่อมาเกิดแล้วเนี่ยนะเวลาบุญหย่อนลงมา เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้ว75 ครั้งบุญหย่อนลงมามาเป็นพระราชาประเทศราชคือก็เป็นกษัตริย์ปกครองประเทศประเทศหนึ่ง นะมีเอกราชด้วยของประเทศตัวเองเนี่ยนะคณานับไม่ได้คือ นับชาติไม่ถ้วน นะเกินล้านนะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอีกไม่ต้องนับกัน แล้วในภพชาติสุดท้ายท่านก็ หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์จริงๆนะ มีโอกาสได้ฟังธรรมแล้วก็ออกบวชปฏิบัติธรรมไม่นานก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ยผู้สมบูรณ์พร้อมด้วยวิชา3วิชา8ปฏิสัมภิทาญาณ4วิโมกข์8อภิญญา6และที่น่าอัศจรรย์ยิ่งไปกว่านั้นคือเมื่อเวลาท่านเดินไปที่ไหนก็ตาม ก็จะปรากฏมีดอกบัวเบ่งบานอยู่เหนือศีรษะของท่าน แม้เดินอยู่ในกลางแจ้งก็มีร่มที่เป็นดอกบัวเนี่ยสถิตอยู่ในอากาศอยู่ตลอดเวลาเลยด้วยอานิสงส์ที่ท่านบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก่อนมา ด้วยดอกบัวเนี่ยแล้วทำการบูชาด้วยจิตที่เลื่อมใสเพราะฉะนั้นการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตที่เลื่อมใสเนี่ย เกิดอานิสงส์ใหญ่มีอานิสงส์มาก การบูชาด้วยดอกไม้ของหอมก็ยิ่งทำให้เกิดในตระกูลที่สูงแล้วก็จะทำให้เกิด ในภพที่มีแต่ความสุขในภพภูมิที่ดีๆเหมือนกับท่านพระอรหันต์รูปเนี่ยที่ได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตที่เลื่อมใส ด้วยดอกบัวเพียงแค่3ดอกเท่านั้น ทีนี้ญาติโยมทุกท่านเนี่ยมีโอกาสได้ นำดอกบัวบูชาพระเนี่ยจะบูชาพระพุทธรูปเนี่ยร่วมกันเนี่ยนะ ถวายดอกไม้บูชาพระเนี่ย9วัดดอกไม้9ชนิดเนี่ยถามว่าทำไมเราต้องทำการบูชาพระเพราะว่าประการที่1เนี่ยเราบูชาพระพุทธรูปถ้าเรามีจิตเลื่อมใสส่งไป เราบูชาพระพุทธรูปก็เหมือนกับการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเรามีจิตเลื่อมใสประดุจว่าเราได้บูชาพระพุทธรูปเนี่ยท่านคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะถ้าเรานึกอย่างนี้แล้วเราปลื้มก็เหมือนการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยถ้าเราปลื้มเท่ากันกับคนที่เกิดไปเจอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้เป็นคำที่พระอรหันต์ท่านบอกไว้ ประการที่2 การบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยการบูชาบุคคลที่ควรบูชา เป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญอันสูงสุด เกิดอานิสงส์ใหญ่มีอานิสงส์มากนะ ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชา เป็นมงคลชีวิตอันสูงสุดนี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ บุคคลที่ควรบูชาสูงสุดในภพสามนี้ในโลกนี้ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นการบูชาพระ คือเราบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เราบูชาเนี่ยผ่านพุทธปฏิมากรผ่านพระพุทธรูป ถ้าเรามีจิตเลื่อมใส ประหนึ่งว่าเราได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกันเลย อานิสงส์เนี่ยที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาบุญนี้ส่งผล ความพิเศษคือเราจะเป็นผู้ที่มีรูปงาม ดึงดูดตาดึงดูดใจ มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จะเกิดในตระกูลที่สูง จะถึงพร้อมด้วยสมบัติทั้งหลาย เหมือนกับ ท่านพระอรหันต์ที่หลวงพี่ได้มีโอกาสนำมาเล่าไปนี้ ที่ว่าเมื่อถึงเวลาที่บุญส่งผล ท่านที่ถึงพร้อมด้วยทั้ง คือเวลาบุญส่งผลเนี่ยบุญส่งผลทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ รูปสมบัติคือ อายุขัยจะยืนยาว รูปร่างหน้าตาจะงดงามสมส่วนเนี่ยเรียกว่ารูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ ชัดเจนอยู่แล้วนะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติเนี่ยบุญเนี่ยไปดึงดูด คุณสมบัติจะมีดวงปัญญาเฉลียวฉลาด และบุญนี่นะส่งผลสมบัติอีก3ประการ คือมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติและนิพพานสมบัติ มนุษย์สมบัติคือ ที่เราปรารถนาในตอนที่เป็นมนุษย์ ทิพยสมบัติคือเมื่อละจากโลกไปแล้ว ก็มีความสุขในภพภูมิอวิเศษ นิพพานสมบัติจะได้หมดกิเลส บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ยเมื่อถึงภพชาติสุดท้ายที่เราบุญบารมีเต็มเปี่ยม เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะญาติโยมทุกท่านมาร่วมกัน ถวายดอกไม้9ชนิดเนี่ยบูชาพระ9วัดเนี่ยมา เรียกว่าสะเดาะเคราะห์คือเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีด้วยบุญกุศลที่เราได้ตั้งใจบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตที่เลื่อมใส สะเดาะเคราะห์เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีก่อนปี 2569 ด้วยการทำบุญไหว้พระ9วัดดอกไม้9ชนิด
ญาติโยมที่สนใจได้บุญใหญ่ ให้เพิ่มเพื่อนในไลน์รับพรพระ